เกิดมาก็จะตายแล้วเฮ้ย โหแล้วปืนโคตรเกรียนอะ Zero recoil ของจริง โหเมื่อกี้ถ้าไม่โดน snipe ยิงนะ ได้ไปแล้ว2ตัว โหปืนโคตรเกรียน โหเราอยู่ข้างนอกเลยเนี่ย แบบนอกแมปจัด หาโคตรต้องมูฟเข้าไปข้างในอ่ะ เฮ้ย โอ้ มาต้องรีบปั่นคิวต้องรีบปั่นคิว ต้องเล่นข้างในละ ผมเมื่อกี้เล่นไปแบบ ด่าน Desert Storm เข้ามาประมาณกลางเกม ได้ไป50ตัวอะไรวะ โอ้โหไม่อยากออกเลย โห เชี่ยโคตรโนรีคอย ปืนอย่างโกงอ่ะ โอ้เสียจังหวะ เสียจังหวะ เกิดดิ เออ เพื่อเขายิงเลยนะ19โหแล้วทีมเราโคตรน้อยอ่ะ อุ้ยเชี่ย ลืมดูแมป โหทีมเขาแรงร้อยโคตรเยอะ อุ้ยตกใจ ข้างหน้าอะไรเยอะเหมือน อยู่นอกแมปมันเลย ข้างในไม่เห็นเลย เขาไม่ได้เข้า ว้า อ้อมดีกว่า ไปหน่อยเดี๋ยวชัวร์ โหคุ้มไหมเนี่ย แล้ว damage แรงจริง damage แรงไม่พอ no recoil โอ้ ไม่จะโกงเลยขนาดนั้นวะ มีตกใจนึกว่าคน โอ้ยอะไรวะ มาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ ไม่ได้ยินเสียง โอ้ยเกือบตาย เฮ้ย อะไรวะ โว้ เล่นข้างนอกก็ไม่ได้แย่นะ โอ้ย เกือบหลับ โอ้ด่านนี้นี่มันแบบ ได้ปะโอเคเพื่อนได้ เดี๋ยวลองเข้าไปกลางแมปดิ มีอะไรให้นัวไหมโอ้โห ตายเลยกลางแมปหลับ9 นาทีนะแต่ทีมเราคือจะแพ้อะ ไม่ได้ยึดเลยไม่รู้จะทันเก็บคิวหรือเปล่า โอ้โห เชี่ยหายหมด หายหมด อ้อมดีกว่า สูตรเดิม อุ้ยบัง อ๋อ โคตรเดือด ขึ้นไปรอบเนี่ย ตรงนี้มันตรงไหนของแมปวะ แต่บรเอ้า มาไงเนี่ยผมไม่ชอบเล่นข้างบนเลยแบบงงอ่ะ งงจริงนะเนี่ย เกิดตรงนี้แหละเรียกโคตรโหด โอ้โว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 ้ มอหอ รู้มือรู้มือ แล้วผมต้องไปทางไหน แบบนี้ก็งงนะเดิน เดินเอามั่วๆ โดนดิเออ เล่นข้างนอกก็ได้นะเนี่ย โอ้โหแต่ทีมเราจะแพ้แล้ว ดูดิยึดไม่ได้เลย กำ เอาเพื่อนเรานี่หว่า อ๋อ fuck เฮ้ยทำไมเราจะแพ้แล้ววะเหลือตั้ง7 นาที ตั้ง7 นาทีเพื่อน โอ้โห มันน่าจะได้เล่นต่อ ถ้าเล่นต่อได้เก็บคิวยาวหน่อย อันนี้คือแบบหมดละ ไม่ทันแน่ เจ๊งเนี่ย ได้มีเกม2นะ โอ้โห56 ตัวนะ จริงๆมันได้เยอะนะ จริงๆผมว่า 70-80 ถึงแต่ว่าเวลามันหมดก่อนนะครับ ลองดูความโหดของปืนนะ คือทีมเราไม่ได้ยึดเลยนะ ดูที่แมปต่อไปแมปอะไร ผมว่า มีได้เล่นแมปเกม2ด่านนี้ซะด้วย มา เดี๋ยวเราไปดู เกมที่2เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โหแล้วเกิดฝั่งนี้ซะด้วย นี่ผมอยากเกิดฝั่งนู้นมากกว่า แต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่ผมว่าเล่นง่ายกว่า โห เปิดมาแบบเสียง เชี่ยระเบิด ไม่รู้ว่าอันนี้มันโหมดอะไรอะ โหมดอะไรผมยังไม่รู้เลย อ๋อ คิวคอนเฟิร์ม โอ้ย อะไรวะ งงจริง ผมโคตรเกลียดสไนอ่ะเหี้ย ไม่ยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ เราไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า คือแบบสไนมันเยอะจนน่ารำคาญอ่ะผมว่า ไม่ตาย โอ้ย โอ้ยหลังแหก เอ้า ไม่ตายสักคน จบเลยอดซิ่งเลย เดี๋ยวผมลองไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง ลองไปเล่นฝั่งนู้นดูแบบลัดไป ได้ปะ โอ้ก็ได้อยู่ได้อยู่สไนแบบนี้คือแบบมันเหมาะกับการเล่นสไนนะแต่คือแบบ ไอ้เหี้ยแม่งน่ารำคาญที่ผาย อ๋อยิงไม่โดน เอ้า อะไรวะ แล้วเล็งดักคือแบบไอ้เหี้ยเล็งดักโดนกู รู้มือ แล้วก็ไม่มีใครเห็นนะไอ้เหี้ย เอา ยิงดิ แต่ฝั่งเนี้ยมันเล่นยากผมไม่ค่อยชอบเล่นเลย เซ็ง อุตส่าห์เอ้า เหี้ยอะไรวะ อุตส่าห์ได้ด่านดีๆนะ ด้านเกิดฝั่งนี้ฝั่งนี้มัน กระจอกนะครับ โหแล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วทุกคนเห็นปะ โอ้เกือบ มันยากตรงที่แบบเราออกไปมันเจอตึกหมดเลยอะ คือแบบตุ๋ยโคตรยากอะ ไม่ตายแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โหรถคันเดียวกระสุนหมด ถอยก่อนเลย กระสุนหมดกระสุนหมด ไปหากระสุนก่อน ไม่รู้ว่าจะมีให้เก็บหรือเปล่า โอ้โห ข้างหน้าใช่ไหม ใช้ได้ไหม ใช้ได้แจ๋ว มาเปลี่ยนโซนเล่นมา โอ้ตอนนี้คิวมันไปช้านะ เพราะว่ามัน <laughs> ผมตายเยอะไปหน่อย เอ้ย เอ้า <laughs> นึกจะวืดก็วืด โอ้ นี่นึกจะแม่นก็แม่น งง โหโดนสวนมานี่หานะ ได้จุดแล้วได้จุดแล้ว โชว์ความ no recoil กระสุนเนี่ยหมดเลย โอ้โหยับ กระสุนขอกระสุนหน่อย มีปะเนี่ย ไม่มี โอ้โหไม่ได้ โอเคเรายอมตายนะครับเนี่ยคิวไม่เดินเลยผมยิง27ตัว เฮ้ย21ตัว27คิวไม่เดินเลย คนเราไม่ค่อยออกนะครับมัน มีแต่สไนด์ก็เลยแบบ เก็บคิวยากนิดนึง ด่านไม่ค่อยนัวนะอันนี้ คือถ้าเราเกิดฝั่งตรงข้ามอ่ะจะมันมากผมบอกเลย เกิดฝั่งนี้เพอเจอร์ เอาตัวฟรี เกิดตรงไหนเนี่ยโอ้โหบ้านเราเลย ดูซิว่าเกมนี้ผมจะได้สักกี่ตัว โอ้ยจะตาย เฮ้ย ไม่เห็นคนเลย โดนหลบไปแม่งเลย คือกระสุนมันหมดไวมากนะแบบยิงแป๊บเดียวหมดละ คือแบบมันต้องสแปม เกือบโอ้โหหลับ เฮ้ยได้อยู่7 นาที7 นาทีโอเค ผมจะรีบหาคิว แต่ตรงนี้ไม่น่าไหว โอ้โหเน้นเน้นเน้น ทุกคนว่าผมจะได้สักกี่คิวตอนนี้ กระสุนหมดอีกแล้ว ทีมเขาไปไหนหมดวะ อุ้ยเกือบ โอ้ยวัยรุ่น BFC กำลังจะพูดเลย โหเมื่อกี้ช้านิดเดียวนะผมพลาดเอง โหแล้วดูทีมเราเนี่ยโคตรเก่ง แม่งเกิดแต่ฐาน เฮ้ยผมพลาดว่ะ ดูทีมเราดิโห ไม่ตายอะไรวะ นี่จัดอีกแม็กให้เลย โอ้หนึ่งคนหนึ่งแม็กจริง 47แล้วนะครับ 5 นาทีไม่รู้จะทันเนาะ โอเคนะครับมากันที่ เกมที่3นะครับ โอ้เชิต เอ้ยไม่ใช่เกมที่3เกมที่2ดิ คือผมแบบ อัดคลิปมาหลายรอบมาก เพราะแบบว่า คือมัน เจอเกมแบบสวยๆยากนะครับ แบบเกมมันๆคิวเยอะแต่ไม่มันผมก็ตัดออก เก็ตว่าแบบได้คิวเยอะแต่ว่าแบบ gameplay มันไม่มัน โอ้ยอึดเกินไอ้เหี้ย โอ้ อะไรวะ โอ้โหเยอะจัดสไนยังแบบเยอะมาก เกมที่2น่าจะเดือด แล้วเจอกับด่านนี้ซะด้วย อ๋อเกิดมาก็เลือดลดเลย อะไรวะ โอเนียนวะนี่ เกิดมาแล้วชอบเลือดลดเนี่ย โคตรงง ไอ้พวกโชคดีเอ้ยไม่ได้เก่งอะไรหรอก แม่งมีดีแค่ดวง ดูโหดดูนะ เขายืนอยู่กลางแบบไม่มีใครยิงนะ อะไรวะ ปาบ้างไอ้เหี้ย โอ้โห จบนะครับ โอเคนะครับสำหรับ setup ปืนก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันแรกนะครับผมจะใช้เป็น scope dot นะครับ เป็นตัว Delta Sight นะครับบาเรลนะครับ เราจะใช้เป็น bar barrel นะครับ อันนี้อยู่ในช่องบาเรลนะ คือถ้าไม่ใช้เนี่ยมันจะกลายเป็น AK105 เริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องติดบาเรลตัวนี้นะครับ ให้มันเป็น AK107 นะครับ มันถึงจะ OP นะครับ ต้องติดนะ ต้องใช้นะครับ Under Barrel นะครับ จะใช้เป็น Vertical Grip หรือว่า Stubby ก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ vertical นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น stubby นะครับ Other ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัว Green Laser นะครับ กระสุนนะ เราจะไม่ใช้เลยนะครับ ของผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าแบบไม่ใช้กระสุนแล้วเล่นมันก็ค่อนข้าง OP แล้วนะครับ ปืนนี้เรียกได้ว่าแบบเป็น meta อันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะครับ ทั้ง no recoil ทั้ง damage ดี แล้วก็แบบ fire rate คือแบบเยอะมากนะครับ สามารถแบบยิงสู้ได้ทุกระยะนะครับ ตามที่gameplay ที่แบบผมเล่นไปเลยนะครับ สังเกตว่าแบบระยะใกล้ก็โหด ระยะกลางก็โหดนะครับ ระยะไกลเนี่ยสู้ได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ setup ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ